อยู่กรุงเทพค่ะอยากเรียนตอบคำถามพี่ท่านนี้ค่ะ กดติดตามช่างน้องดรีมไว้ได้ความรู้ดีๆเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการยืดโคนดัดปลายดัดดิจิตอลแน่นอน ได้อะไรบ้างระหว่างเรียนผลิตภัณฑ์ค่ะนำไปให้ถึงร้านและเครื่องดิจิตอลเครื่องนี้เป็นเครื่องของช่างน้องดรีมเองค่ะเจิมเรียบร้อยผ่านการทำเงินมาได้หลายบาทมากๆก็ส่งต่อไปเลยค่ะไม่ได้คิดเยอะคิดแยะอะไรเพราะอยากได้เครื่องใหม่แบบจานบินติดกำแพ
พูดถึงพี่
งท่านนี้ยังไม่เคยใช้เครื่องดัดใช่ไหมคะที่มาคอมเมนต์น้องดรีมตอบกับคลิปพี่เขาเนาะลูกค้าพี่ช่างที่ไปสอนมาล่าสุดอยู่ที่บางพลัด
บาง
65อยากจะบอกว่าพี่เขาเคยแต่ดัดเย็นเคสนี้ก็คือดัดเย็นจากร้านพี่เขาและทำสี ไม่ เคยดัดดิจิตอลเลยไม่เคยใช้เครื่องเลยอ่ะมีนางแบบ2คนค่ะ มีผลิตภัณฑ์ไปให้ยังไม่พอได้เครื่องยังไม่พอแถมสอนให้อีก2ทรงค่ะ ให้ใช้ผลิตภัณฑ์เป็นใช้เครื่องเป็นทำงานหน้าร้านได้ด้วยตัวเองแถมฟรีอีก การเรียนเทคนิค Color Bar โดยที่ไม่ต้องมาจ่ายมันนี่อะไรเลยอยากจะบอกว่าอยากให้พี่เขาได้มีอาชีพต่อยอดมีวิชาในการทำงานง่ายขึ้น พี่ช่างท่านนี้บอกว่าเคยดูแต่ในคลิป เคยดูแต่ในไลฟ์ไม่มีครูบาอาจารย์ไม่เคยเรียนที่ไหนมาก่อนไม่มีพื้นฐานแต่ใจมันรักอ่ะก็เลยทำงานนี้ได้ดีช่างน้องดรีมพาทำอะไรทำหมดเลยสอนตามคนเรียนค่ะ ยัง ไม่เคยเรียนพื้นฐานมาก่อนเราก็จะเริ่มจากพื้นฐานให้เลย แล้ว ตรงไหนทำไม่เป็นช่างน้องดรีมจับมือทำไม่ต้องกลัวนะมีลูกค้ามาเป็นแบบให้เราสามารถเก็บ
วันเรียนเนี่ย
เงินลูกค้าค่านางแบบนะอย่าทำฟรีค่ะเพราะเราทำงานจบมาคือสวยเลยเห็นไหมคะลูกค้าดัดผมมา20 ปีเป็นผู้หญิงที่รักลอนผมรักดัดรักการดัดผมมากแล้วเซ็ตลอนเป็นดูแลลอนง่ายสบายเลยค่ะถ้าเราทำงานดัดได้ลูกค้าจะไม่ไปไหนจะอยู่กับเราเห็นไหมคะผมค่อนข้างที่จะเส้นเล็กเบาบางเปื่อยไหมยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ เราทำออกมาผมเขาต้องไม่เปื่อยไม่ช็อตไม่เสียไปมากกว่าเดิมต้องดีขึ้นกว่าเดิมซึ่งลูกค้ายิ้มหน้าบานเลยค่ะตอนพันแกนมันเป็นการเรียนเนาะเราปล่อยเทคนิคแบบต้องลองผิดลองถูกไหมไม่ต้องค่ะมีช่างน้องดรีมคอยกำกับเขาก็จะพันแกนลำบากนิดนึงขนาดช่างน้องดรีมเองก็ยังพันลำบากเลยเหมือนตื่นเต้นตื่นสถานที่หรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
พูดกันแบบเรียวๆเราเน้นปฏิบัติทำจริงตัวต่อตัว ลูกค้าจับผมแล้วมีความนุ่มประทับใจ ช่างน้องดรีมกับช่างที่เรียนพี่จ๋าเองค่ะ ชื่อช่างจ๋านะ มีความสุขหน้าบานมาก เป็นเคสแรกงานแรกของงานดัดดิจิตอลเลยค่ะ เปิดอยู่ในเมือง เคยมีค่าเช่าต่อเดือน 30,000 ก็เช่ามาแล้ว แล้วค่าเช่าที่อยู่ตรงเนี้ย 10,000 ก็สู้สุดๆค่ะ ทำทุกอย่าง สากกระเบือยันเรือรบ แล้วมีงานออกไปข้างนอกก็ไปค่ะ เพื่อ การเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แล้วช่างน้องดรีมบอกเลยว่าถ้าทำงานใหญ่ได้ทำค่ะ อย่าปล่อย เราทำงานใหญ่ เก็บเงินเยอะขึ้น เราก็จะไม่เหนื่อยมาก ได้มีเวลาพักผ่อนด้วย อยากจะบอกว่าพี่ท่านเนี้ยไม่มีทุนนะ ปรึกษากับน้องดรีมสอบถามปัญหาคุยกันจนแบบมั่นใจ เอาละน้องดรีม พี่อยากเรียนกับน้องดรีม พี่อยากให้น้องดรีมมาสอน พี่ไว้ใจน้องดรีมกับอาจารย์ป๋อง โอเค คุยกันตกลงเจรจาเรียบร้อย ก็คือ คุณพี่เขาโอเค แล้วไป หยิบยืมมาจาก ที่อื่นนะ หยิบยืมเงินมาจากที่อื่นเพื่อที่จะมา ลงทุนกับการเรียนค่ะ บอกเลยว่า ไม่หายไปไหน เราไม่ได้เอาไป เล่นเสียหาย เราลงทุนแล้วอยู่ในของ อย่างเช่นนางแบบมาทำดัดผม ก็1ใบเทาละ ทำสีด้วย สวยออกจากร้านเลยอีก1ใบเทารวมแล้ว2ใบเทาเห็นไหมคะ นางแบบมา เราก็สามารถเก็บเงินนางแบบได้ แต่ถ้าใครที่บอกว่าเรียน2ทรงแล้วยังไม่เข้าใจเลยนะ ให้ทำตั้งแต่1เลยนะคะ วิเคราะห์เส้นผม เช็คสภาพ วันงานวันเรียนจริงๆอ่ะอาจจะไม่ได้ละเอียดอะไรมาก แต่สามารถสอบถามได้ตลอดดูช่างแบบสู้มาก แขนเสื้อก็คือเลอะหมดเลยค่ะ ให้ทำทุกขั้นตอนจริงๆ ลงครีมยืด ทำสี ตัดผม พันแกน เสียบเครื่องเข้าไฟ ตั้งไฟ เท่าไหร่ บอกด้วยนะว่าควรตั้งเท่าไหร่เท่าไหร่ โกกผม หนีบล็อกลอน เป่าเซ็ตทรง ใส่อาหารผม แนะนำทุกขั้นตอนค่ะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจในตัวช่าง ทำให้ช่างได้เรียนรู้ ได้ความเข้าใจ จะได้กล้าไปทำงาน แล้วเคสนี้ค่ะ ยืดตรงมาตลอด ไม่เคยทำลอนเลย มาเป็นนางแบบ นี่เราไม่ขาดเลยค่ะ เชื่อมพันธะแกนผม ตัวที่ช่วยทำให้ผม นุ่มสลวยสวยสุขภาพดีเนาะ เราก็จะใส่ให้ลูกค้าไป เป็นการบำรุงเติมความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมค่ะ อยากจะบอกว่าพี่ช่างท่านนี้ดูผ่านคลิปผ่านออนไลน์อย่างเดียว ไม่มีครูบาอาจารย์ก็จะขาดความมั่นใจ แต่พอมีอาจารย์มาให้คำแนะนำมาปล่อยเทคนิคให้มั่นใจมากกว่าเดิม รับลูกค้าแบบสบายใจดูความเงาความเด้งสิ ลูกค้าจิ้มทรงแบบเน้นลอน แต่ไม่ต้องการลอนเยอะงงไหมคะ ก็คือเอาเป็นว่าอยากได้ลอนนั่นแหละ แต่เพียงแค่ลูกค้ายังไม่คุ้นไม่ชินเป็นยังไงคะ จบงานเงาเด้งฉ่ำมาก